สวัสดีครับ วันนี้ณัฐวุฒิโตโยต้าสุรินทร์มาแนะนำตัวรุ่นรถที่เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษที่มีอยู่หนึ่งเดียวในรายการผลิตของตัว ไฮลักซ์ แชมป์ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับ ชุดตกแต่งพิเศษหรือว่าตัวชุด Attractive Package เนี่ยในรุ่นของตัวกระบะดีเซล 2.4 เกียร์ออโต้นะครับจะอยู่ในรุ่นของตัวช่วงกระบะสั้นหรือว่า Short Wheelbase ซึ่งที่เราเห็นง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าได้ไฟหน้าแบบ rain projector แล้วก็พร้อม daytime running light หรือ LED นั่นเอง 2 ขีดด้านบนนี้ก็คือจะเป็นตัว daytime running light นะครับก็คือจะสว่างตอนที่เราตอนวิ่งตอนกลางวันนั่นเองนะครับแล้วก็ โคมไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับก็คือให้แสงสว่างที่เป็นสีขาว แล้วก็ความสว่างชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็ได้ความสวยงามของตัวรถด้วยที่โดดเด่นจากตัวรุ่นปกตินะครับไล่มานะครับโลโก้โตโยต้าจะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับถ้าเป็นรุ่นปกตินะครับที่เป็นเกรดที่รองลงมานี่ก็คือจะเป็นสีวัสดุคือสีดำเลยนะครับจุดที่แตกต่างกันที่ดูจากด้านหน้านะครับมาด้านข้างครับผม แต่คันนี้เนี่ยเรามีการตกแต่งพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาจากตัว standard เพราะว่าเกริ่นไปจากคลิปที่แล้วนะครับตัว standard ทุกเกรดรุ่นเนี่ยจะเป็นล้อกระทะขนาด 14 นิ้ว แต่ว่าตอนเนี้ยเรามีการตกแต่งให้ลูกค้าด้วยว่ากรณีที่ว่าเราไปเปลี่ยนแม็กยางที่มีไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นแล้ว รูปทรงหรือว่าตัวรถเนี่ยมันจะดูลงตัวมากยิ่งขึ้นไหมนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นแม็กนะครับขนาด 18 นิ้วนะครับแล้วก็รัดด้วยยางขนาด 18 นิ้วเหมือนกัน ดูแล้วก็คือว่าจะมีการจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็คือว่ามีการใส่กล่องโหลดของทางด้านหลังอีก 1 นิ้วครึ่งด้วยเพื่อให้ลงตัวนะครับอ่ะมาดูออปชันที่แตกต่างจากรุ่นปกตินะครับกระจกมองข้างตัวนี้จะปรับไฟฟ้าจากภายในแล้วด้วยนะครับชุดตกแต่ง Attractive Package ก็คืออะไรล่ะครับก็คือจะมีตัวชายล่างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็น 3 ชิ้นด้วยกันก็คือจะมีการต่อชายล่างลงมาในลักษณะอย่างนี้เพื่อให้ดูตัวรถเนี่ยดูมีมิติแล้วก็ลงตัวมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญได้ความสวยงามและลงตัวมากยิ่งขึ้นจากตัวรุ่นปกติด้วยนะครับ มีตัวปิดฝาถังน้ำมันมาให้ในตัวนะครับ แต่ว่าก็คือเรื่องการเติมน้ำมันก็คงต้องใช้กุญแจในการไขเหมือนรุ่นปกติทั่วไปเหมือนเดิมนะครับผมสวยงามและลงตัวมากขึ้นเห็นไหมครับ ด้านท้ายครับผมชิ้นที่ 3 ที่ผมพูดไปก็คือจะเป็นตัวชิ้นนี้นั่นเองนะครับเป็นการต่อชายล่างคือซ้ายขวาหลังจะมี 3 ชิ้นด้วยกัน ซึ่งจะอยู่ในรุ่นย้ำนะครับก็คือจะเป็นตัวดีเซล 2.4 เกียร์ออโต้แล้วก็เป็นตัวช่วงกระบะสั้นด้วยนะครับที่จะมีชุดแต่งนี้มาจากโรงงาน ทางด้านนี้เลยครับ พอไล่มาภายในนะครับผมก็คือจะมีการตกแต่งที่เป็นตัวสีส้มนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาตั้งแต่บริเวณที่ เก็บของด้านข้างประตูนะครับทั้งซ้ายขวาแล้วก็ด้านข้างของตัวคอนโซล รวมถึงช่องแอร์นะครับที่มีอยู่ที่ 4 ช่องนี้ก็คือจะมีการแซมวัสดุสีส้มเข้าไปนะครับเพื่อบ่งบอกของตัวรุ่นที่เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษออกมานะครับกระจกมองข้างอย่างที่ผมกล่าวไปก็คือจะเป็นการปรับจากภายในนะครับแล้วก็การตกแต่งโดยรวมนะครับก็จะมีลักษณะที่สวยงามและลงตัวนะครับก็คืออย่างคันที่เราตกแต่งให้ดูเนี่ยก็คือว่ามีการใส่แม็กไปให้ละนะครับมันก็จะดูสวยงามกว่ารุ่น standard เพิ่มเติมขึ้นมา อยู่ที่ตัวลูกค้าครับว่าชอบการตกแต่งในลักษณะยังไงนะครับเอารอทำเป็นตัวอย่างให้แล้วและที่สำคัญรถคันนี้ก็จะเป็นตัวรถทดลองขับหรือรถ test ได้ด้วยเพื่อให้ลูกค้าลองสมรรถนะของตัวรถด้วยว่าโอเคไหมต้องการก่อนเลือกซื้อเนี่ยก็คือจะมีการ ตัวพนักงานขายเนี่ยพาไปทดลองขับในพื้นที่ทดลองขับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าอีกครั้งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ